ตอนหาเสียงนี่ไม่มีพรรคเพื่อไทยตัวไหนบอกว่ามันจะมาทำคาสิโนมันมีแต่พูดเรื่องดีๆให้เราจนพวกเราเชื่อใจมอบอำนาจให้สุดท้ายมันก็จะมาทำคาสิโนนี่ไง ทั้งที่รอบบ้านเรานี่มีคาสิโนเป็นร้อยที่ แต่พี่น้องก็เห็นว่ามันไม่มีประเทศไหนเจริญขึ้นมาได้มีแต่เจ้าพ่อมีแต่นายทุนสีเทามีแต่เจ้าหน้าที่รัฐรวมทั้งท่านนักการเมืองทั้งหลายที่ใช้เป็นที่ฟอกเงินเท่านั้น ที่พากันร่ำรวยขึ้นมาจากคาสิโน นอกนั้นประชาชนทั่วไปไม่มีใครได้อะไรขึ้นมาหรอกครับ มีแต่ปัญหามีแต่ความเสื่อมโทรมที่ถล่มลงไปในแต่ละประเทศ <laughs> เรื่องนี้มันน่าสงสัยว่าพรรคเพื่อไทยทำไมร้อนรนนักหนาอยากจะทำให้ได้มันชวนให้คิดย้อนไปถึงสมัยที่เขาขายปตท. บอกว่าจะพัฒนากิจการปตท.ให้ดีขึ้นน้ำมันจะถูกลงผลสุดท้ายเป็นไงครับพอเราเชื่อใจเขาก็ขายหุ้นปตท.เกลี้ยงในสี่สิบกว่าวินาที แล้วพวกเราคนไทยเนี่ยไม่มีใครได้ด้วยเลยมีแต่พวกเขาเท่านั้นหลังจากนั้นทุกวันนี้ปตท.ก็คือสวรรค์ดีๆสำหรับนักการเมืองพวกนี้ที่เขาแบ่งเค้กกันไปส่วนพวกเราคนไทยก็เป็นได้แค่ลูกค้าเป็นคนหาเงินมาให้พวกเขา การจ้ำอ้าวจะทำบ่อนคาสิโนให้ได้ ไม่ต้องสนใจไม่ต้องฟังไม่ต้องตึกตองอะไรไม่ข้อมูลเข้าไป ถึงขั้นบอกว่ามีคนลงมาประชามติ แปดหมื่น คนมันเป็นไม่ได้ยังไงพวกเราคนไทยไม่เห็นคนไหนมาถามพวกกูเลยวะ มันแอบไปทำกันตอนไหนแล้วถ้าเข้าไปดูไอ้ประชามตินี่ไม่ใช่มีแต่พวกเดียวกันกับท่านปั่นยอดโหวตหรือไง <laughs> โอ้ยมันจะอ่านกินกันง่ายเกินไปไหม พี่น้องคนไทยต้องตื่นแล้วนะ ตอนหาเสียงนี่ไม่มีพรรคเพื่อไทยตัวไหนบอกว่ามันจะมาทำคาสิโนมันมีแต่พูดเรื่องดีๆให้เราจนพวกเราเชื่อใจมอบอำนาจให้สุดท้ายมันก็จะมาทำคาสิโนนี่ไง นี่มันก็จะกลายเป็นโยนบาปกรรมครั้งยิ่งใหญ่ใส่ประเทศไทยหลังจากนั้นพวกมันก็เปิดตูดไปไม่ต้องทำการเมืองอะไรอีกแล้วอาจจะหนีไปอยู่ต่างชาติแล้วก็เที่ยวกอบโกยผลประโยชน์ส่งไปให้พวกมัน ผมคิดว่าพี่น้องพวกเราคนไทยทุกท่านต้องร่วมกันรับผิดชอบกับเรื่องนี้พวกเรานี่แหละหลงคารมนักการเมืองใหญ่จนทำให้พรรคเพื่อไทยมีอำนาจมาตอนนี้ ชั่วโมงนี้ไม่มีใครหยุดเขาได้มีแต่พวกเราคนไทยถ้ามันจำเป็นต้องลงถนนก็ลงไปหรือจะสู้กันทางกฎหมายหรือจะสู้ทางไหนก็ต้องสู้ พวกเราคนไทยยอมไม่ได้นะ นี่คือการเข้ามาล่าพวกเราเป็นครั้งสุดท้ายถ้าเขาทำเรื่องนี้สำเร็จไป พวกเขาสุขสบายไปตลอดชาติ ส่วนพวกเราคนไทย ก็กลายเป็นทาสตลอดไปเช่นกัน มันยอมไม่ได้จริงๆนะพี่น้อง